ทำคดี
ผมผมคิดว่า วันนี้เนี่ย
ค่ะ
อย่างมากนะคนที่คุณถอดถอนก็ไม่ได้ลงแข่งขัน
อืม
เท่านั้นเองนะ
ค่ะ
ผมถามว่า บางจังหวัด นามสกุลนี้ได้เป็นหมดผู้แทน
อืม
เพราะว่าเขารู้จักชาวบ้านเขาเชื่อถือชาวบ้านเขายอมรับ คุณจะเปลี่ยนเขาออกทั้งหมดเนี่ยคุณคิดว่าคนที่คนกลุ่มนี้สนับสนุนเนี่ยจะไม่ได้เป็นเหรอ
ค่ะ อืม คือ
มันก็ได้เป็นอยู่ดี
อืมนะ
และถามว่าวันเนี้ยอย่างผมเนี่ยนะครับเป็นสสมาสิบกว่าปี ยุบสภาวันที่เก้าธันวานะครับผม ท่านฟังให้ดีนะครับพอยุบสภาวันที่เก้าธันวาภายในสามสิบวันผมต้องแสดงทรัพย์สินและหนี้สินซึ่งผมถูกตรวจสอบโดยปปชตามกฎหมายปปช ผมส่งไปแล้วครับ พอครบหนึ่งปีเนี่ยถึงวันที่แปด ธันวา
อืม
ปีห้าเจ็ดเนี่ย ผมก็ต้องส่งอีก
ค่ะ
หลังจากนั้นผมจะไม่ถูกตรวจสอบจากปปชอีก
ค่ะ
แต่ถ้าผมทำไม่ดีปปงเขาตรวจสอบได้ทุกคนอยู่แล้ว
อืม
แต่ว่าปปชจะตรวจสอบผมไม่ได้อีก
ค่ะ
ใช่ไหมครับ เมื่อปปชตรวจสอบผมไม่ได้ ผมได้คะแนนที่หนึ่งของประเทศ ถ้าผมจะหนุนใครสักคนหนึ่งเนี่ยช่วยใครสักคนหนึ่งให้ได้เป็นสสเนี่ยคุณว่าผมไม่มีปัญญาทำอะไรได้เลยใช่ไหม
อืม
ทำไมคิดอย่างนั้นอ่ะ
อืม
แล้วคุณก็ไม่มีปัญญาจะทำอะไรผมนี่จริงๆเพราะว่าผมไม่ได้ขึ้นต่อปปช ผมไม่ได้ขึ้นต่อสตง
อ่า
ผมไม่ได้ขึ้นต่อกกตเพราะผมไม่ใช่ผู้สมัคร
ค่ะ
ใช่ไหมครับผมเป็นผู้อื่นเป็นผู้ใดไงถ้าผมไม่ได้ทำผิดกฎหมายเลือกตั้งเนี่ย
ก็
ผมช่วยเหลือคนโดยไม่ทำผิดกฎหมายเลือกตั้งเนี่ยคนคนนั้นก็อาจจะได้เป็นนะ
อืมก็คือไม่มีประโยชน์อันใดหากว่าต้องการที่จะให้บางบุคคลออกจากการลงมาแข่งในสนาม
จะ ครับผม
แต่ก็ประหนึ่งว่าก็ยังไปเป็นโค้ชได้อยู่ดี อะไรประมาณนี้นะคะก็ยังเป็นโค้ชได้อยู่ดีแล้วก็สามารถส่งตัวแทนเหมือนเหมือนเหมือนซิโก้ที่มาคุมทีมตัวเองเคยเตะบอลแล้วได้แชมป์มาก่อนมาวันนี้มาคุมทีมก็ส่งทีมให้ได้แชมป์ได้เหมือนกันประมาณนี้เพราะฉะนั้นไม่มีประโยชน์อันใดที่จะทำทำเรื่อง
เป็นโค้ชได้อยู่ดี อันนี้เราพูดถึงเรื่องว่าความสามารถของคนกลุ่มนี้
ค่ะ
ที่คุณกลัวที่คุณไม่อยากให้เกิดอยู่ในในสังคมการเมืองใช่ไหมครับผมเรียกว่าคุณกลัวนะถ้าไม่กลัวคุณไม่ทำขนาดนี้หรอก
อืม อืม
ผมพูดอย่างนี้เพราะว่าผมไม่ได้ดูถูกแต่ผมผมเชื่อโดยสุจริตใจว่าผมมองอย่างนั้นจริงๆผมว่าผมไม่ได้มองปปชผมว่ากลุ่มการเมืองกลุ่มหนึ่งเนี่ยกลัว
มองว่าปปชอาจจะ รีบร้อนทำงานไปไหมคะ อืม
ผม ผมคิดว่าเป็นไปได้ไหม ถ้าหาก เราย้อนคิดมาที่คุณเสรีพูดเลยนะต้องขออนุญาตเอ่ยชื่อท่านอีกครั้งหนึ่ง
ค่ะ
ท่านพูดว่าก็สปชเนี่ยก็เป็นคนกลุ่มเดียวหมด แนวคิดใกล้เคียงกันหมด
อืม
ทำงานลำบากนะท่านบอกงี้นะเพราะว่า
อืม
คนมองมันเยอะ ผมก็คิดว่าการเลือกตั้งก็เหมือนกันครับท่านครับคนตัดสินคือชาวบ้าน ชาวบ้านวันนี้รู้อะไรมากนะเข้าใจอะไรเยอะมาก ผมเชื่อว่าชาวบ้านเนี่ยเขาเข้าคูหาและเขาตัดสินของเขาเองได้ ผมไม่กลัวว่าจะเขียนกฎระเบียบยังไงนะเพราะผมอายุมากแล้ว
ค่ะ
ผมไม่จำเป็นต้องเป็นอะไรก็ได้แล้ว ผมผมอยู่ของผมแบบนี้แล้ว และผมก็คิดว่า วันนี้ฮะใครไม่ได้มาเป็นนักการเมืองเนี่ย จะไม่เข้าใจอารมณ์ความรู้สึกที่เจ็บปวด
ค่ะ
วันหนึ่งเนี่ยเราถูกคนตราหน้าว่าเป็นคนเลว แล้วคุณทุกคนเนี่ยที่เป็นครูบาอาจารย์ทั้งหลายที่เป็นนักกิจทางกฎหมายเนี่ยคุณต้องการให้นักการเมืองเป็นคนเสียสละคนดี
อืม
ผมถามว่ากฎหมายที่คุณเขียนไว้ทั้งหมดคุณไม่ได้เขียนให้คนดี คนจนเนี่ยเป็นนักการเมืองได้เลยนะ
อืม
คุณเขียนให้คนมีกระตังเท่านั้นได้เป็น
อืม
เพราะคุณเรียกร้องให้คนเสียสละ
อืม
คนทุกคนต้องมีญาติพี่น้องคนต้องควรมีต้องมีการทำมาหากินนะแต่คนที่นักการเมืองที่อดทนอยู่ในระบบ อย่างจำกัดจำเขี่ยเนี่ย ทำงานอย่างเต็มที่เนี่ย
ค่ะ
กลับถูกเบียดขับออกจากสังคมที่พวกคุณไม่ต้องการ ผมพูดอย่างนี้นะด้วยความเจ็บปวดผมไม่อายที่จะผมบอกว่าผมเจ็บปวดเพราะอะไรครับผมอยู่ในสภาเนี่ยผมทำชั่วอะไรบ้างอะ
ค่ะ
เรารู้ๆกันอยู่อะแล้วทำเนี้ยเดี๋ยวนี้ ผมพวกผมต้องถูกตรวจสอบวันนี้มีคนคนหนึ่งเสนออย่างให้กรรมการยกร่างรัฐธรรมนูญน่ะ ต้องไม่มีสิทธิ์สมัคร
อืม
เอาเปล่าอ่ะเพราะในนั้นมีคุณอภิสิทธิ์อยู่ด้วย มีพรรคประชาธิปัตย์อยู่ไม่มีจำนวนมากเหมือนกันนะหรือว่ากรรมการยกร่าง
อืม
ยกเว้นพรรคประชาธิปัตย์
อืม
เอาอย่างนี้หรือเปล่าที่ผมพูดทั้งหมดเนี่ยผมไม่ได้จงใจที่ทำให้เกิดการแตกแยกหรืออะไรเลยแต่ผมกำลังตั้งคำถามว่า จะทำอะไรอ่ะคสช.ก็พยายามที่จะให้สังคมไปได้
อืม
ลดความขัดแย้ง
ค่ะ
พยายามจะสามัคคีทุกฝ่าย
ค่ะ
ทหารทุกจังหวัดวิ่งกันจนกระทั่งว่าน่าสงสาร
ค่ะ
วิ่งไปสามัคคีคนนะฮะ แต่คนที่อยู่ในในองค์กรหลักองค์กรสนชองค์กรปปชเนี่ยกับขยันที่ทำให้เกิดความแตกแยก
อืมเนี่ยกำลังกำลังจะถามเลยค่ะว่า ท่ามกลางการดำเนินรถแมพในระยะที่สองของคสชเนี่ยนะที่อยากให้ประเทศเนี่ยเดินหน้าไปได้ปฏิรูปไปให้เรียบร้อยก่อนที่จะเข้ารถแมพในระยะที่สามคือเกิดการเลือกตั้งขึ้นมาท่ามกลางที่ต้องเกิดลดความแตกแยกแต่ปรากฏว่ามีการดำเนินการอย่าง ขมีขมันขยันขันแข็งของปปชส่งเรื่องถอดถอนโอ้ยกันเรียกว่า ติดติดกันไปเลยนะคะกรณีคุณสมศักดิ์คุณนิคมยังไม่สรุปเลยคุณกรณีคุณยิ่งลักษณ์มาอีกแล้วแบบนี้สนชก็ดูเหมือนว่าจะรับลูกเอาล่ะในกรณีของข้อกฎหมายก็ยังมีข้อโต้แย้งที่ยันกันอยู่ว่าได้หรือไม่ได้อย่างไรแต่ถ้าว่าด้วยสถานการณ์และเจตนารมณ์ในขณะนี้เป้าหมายที่วางเอาไว้ให้เกิดความปรองดองการถอดถอนจริงๆแล้ว ไม่จำเป็นต้องมาเร่งรีบรีบร้อนทำอะไรกันในขณะนี้ห้วงเวลานี้หรือไม่คะ
ผมผมไม่ได้มองตรงเร่งรีบหรือไม่เร่งรีบ ผมมองจุดอย่างนี้ฮะสนชเนี่ยกรณีของท่านสมศักดิ์ กับกรณีของท่านนิคม
ค่ะ
สนชได้บอกไปทางปปชว่า ข้อกล่าวหาเนี่ยมันกล่าวหาว่าขัดรัฐธรรมนูญปีห้าสิบ
ค่ะ
เขาก็คืนกลับไปเพราะว่าให้เขียนข้อกล่าวหามาใหม่
อืม
ที่มันเกี่ยวข้องกับกฎหมายอื่น
ให้ปปชเขียนมา
ท่านก็ไม่เขียน
อ่าปปชก็ยืน
ก็ยืนยันว่าเอาอันเดิม
เดิม
ผมถามว่ากำลังเล่นเกมอะไรอ่ะ
อืม
power game อะไรอ่ะ วันนี้
ค่ะ
และตอนนี้ผมคิดว่ากรณีของท่านยิ่งลักษณ์เนี่ยนะฮะ
ค่ะ
ผมไม่หนักใจ
ค่ะ
เพราะอะไรครับเพราะว่า
เพราะ
มันมีข้อเท็จจริงหลายอย่างซึ่งจะต้องต่อสู้คดีกันอยู่
อืม
และผมเชื่อว่าคดีนี้ถ้ามันขึ้นศาลอาญาแผนกของนักแผนกศาลฎีกาแผนก
ศาลฎีกาแผนกคดีอาญาค่ะ
อาญาของนักการเมืองผู้ดำรงตำแหน่งการเมืองเนี่ยนะครับ ถ้ามันเข้าไปจุดนั้นเนี่ยผมคิดว่าศาลเนี่ยผู้พิพากษาศาลท่านจะได้ให้ความเป็นธรรมกับทุกฝ่าย
อืม
ใช่ไหมครับจบตรงนั้นแล้วเนี่ยให้พูดถึงเรื่องการถอดถอนมันไม่ได้สายอะไรเลย
ค่ะ อืม ค่ะ
ไม่ได้สายอะไรเลยนะ
อืม
และผมคิดว่าวันนี้นะครับ ภารกิจของคสชเนี่ยมีมากนะฮะ
ค่ะ
ท่านประยุทธ์ให้สัมภาษณ์ครั้งสุดท้ายเนี่ย ผมมองอย่างเห็นใจนะ
ค่ะ
ท่านพูดแต่แต่ท่านมีคนมีคนมีอารมณ์ดี
ค่ะ
ท่านเหมือนเครียดแต่ท่านก็ผ่อนคลายโดยการพูดหยอกล้อแต่ผมดูความเจ็บปวดอะภายใต้บรรทัดที่ท่านพูด
อืม อืม
หลายประโยคที่ผมฟังดูแล้วเนี่ย เหมือนกับว่า สถานการณ์ขณะนี้ไม่มีใครให้โอกาสไม่มีใครให้เวลาท่าน
อืม
เข้ามาสี่เดือนแล้วจะเอาเป็นเอาตายกับทุกเรื่องเนี่ย
อืมเป็นนายกได้เดือนเดียวเป็นคสชมาสี่เดือน
ผมผมก็ฟังดูแล้วว่าเออแต่ว่าในขณะนี้เนี่ยองค์กรอื่นเนี่ยอย่างปปชเนี่ยหรือว่าปปชเนี่ยก็ขยันทำให้นายกต้องมีภารกิจเพิ่มเข้ามาอีก
ค่ะ ให้ต้องมีคำถามต้องมานั่งตอบนะนักข่าวต้องไปถามเรื่องถอดถอนต้องไปถามเรื่องบัญชีทรัพย์สินต้องไปถามหลายๆเรื่อง
โอ้ผมก็งง ครับผม ก็ถามไปที่ท่านประธานสนชครับท่านครับท่านอาจารย์ฮะ
ค่ะ
อ่านวรรคท้ายของมาตราหกนะครับ ทำหน้าที่สภาผู้แทนราษฎร
ค่ะ
วุฒิสภาและรัฐสภา คือทำหน้าที่ทุกอย่างพร้อมกันไม่ใช่หรือนะ
ค่ะ
ถ้าหากว่าและรัฐสภาเนี่ยคือทำหน้าที่รัฐสภาโดยตลอดเนี่ย รัฐสภาทำหน้าที่ถอดถอนได้ไหม
อืม ค่ะ
สสกับสวเนี่ยก็ทำหน้าที่ร่วมกันเป็นรัฐสภาเนี่ยทำหน้าที่อะไรบ้างอ่ะ
อืม
ใช่ไหมครับท่านครับถ้าหากว่าหรือรัฐสภาเนี่ย
อืม
โอเคท่านเรียกร้องสิทธิ์ได้แต่ท่านก็ยังไม่สามารถออกข้อบังคับได้เพราะว่าออกข้อบังคับต้องออกตามรัฐธรรมนูญ
ค่ะ อืมซึ่ง
มีกฎหมายรองรับนะ
ค่ะ
ออกข้อบังคับต้องออกตามกฎหมายนะออกตามกฎหมายอื่นไม่ได้นะครับ
ค่ะ
ออกหมายออกตามกฎหมายรัฐธรรมนูญอันนี้คุณจะเอาข้อบังคับมาใหญ่กว่ารัฐธรรมนูญได้ไง
อืม
รัฐธรรมนูญไม่มีคุณบอกว่ามีมีในมาตราหก
ไม่มี ค่ะ
มาตราหกนี้เป็นมาตราที่ว่าด้วยอำนาจหน้าที่
ให้ทำหน้าที่ แต่รัฐธรรมนูญไม่ได้ระบุในเรื่องของการถอดถอน
สาระบัญญัติเนี่ยมันชัดของมันว่าว่าด้วยอำนาจหน้าที่ถ้าประสงค์จะไม่ให้มีการถอดถอนเนี่ย มันก็ต้องมีหมวดว่าด้วยการถอดถอน
ค่ะ
ใช่ไหมครับ
ขออีกสักนิดนึงค่ะคิดเห็นอย่างไรกับกรณีนี้ที่รัฐธรรมนูญเนี่ยไม่ได้เฉพาะเจาะจงลงไปว่าถอดมีสิทธิ์ในการถอดถอนหรือไม่ซึ่งคุณวิษณุออกมาให้สัมภาษณ์ก่อนหน้านี้บอกว่ารู้แล้วแหละตอนที่ร่างรัฐธรรมนูญชั่วคราวเนี่ยรู้แล้วว่าต้องมีปัญหาเนี้ยเป็นหนึ่งในร้อยปัญหาแต่ว่าก็ปล่อยให้เป็นการตัดสินใจของหน่วยงานที่เกี่ยวข้องไป
ผมว่าถ้าอาจารย์วิษณุเนี่ย
ค่ะ
ท่านเขียนไว้ชัดเจน เรื่องนี้นะฮะเพราะอะไรครับ มาตราหกเนี่ย ว่าด้วยอำนาจหน้าที่ ว่าทำหน้าที่อะไรบ้างถ้าท่านแบบว่า ทำหน้าที่สภาผู้แทนราษฎรหรือวุฒิสภาหรือรัฐสภา
ค่ะ
อย่างนี้เนี่ย เออมันน่าจะมีเรื่อง ออกข้อข้อบังคับเกี่ยวกับเรื่องถอดถอนได้
อืม
แต่และเนี่ยไม่ได้ละ
ค่ะ
และ แต่ผมถามย้ำเลยว่าออกข้อบังคับเนี่ยยึดรัฐธรรมนูญมาตราไหน
อืม
ออกข้อบังคับยึดตามประเพณีเหรอครับ
ค่ะ
มีมีอย่างนั้นด้วยเหรอ
อืม
อาจารย์มีอย่างนั้นด้วยเหรอข้อบังคับอ่ะ
อ่า ซึ่งคุณพรเพชรเองก็บอกว่านอกจากมาตราหกแล้วก็โยไปเป็นมาตราห้าค่ะว่าหากมีข้อโต้แย้งหรือปัญหาในวงงานของสนชก็ให้เป็นมติของสภาสนชในการโหวตให้ได้เสียงสามในห้าเป็นสิ่งที่ชี้ขาด
มาตราห้าเนี่ย ถ้าถามผมนะ
ค่ะ
มาตราห้าเนี่ย ก็คือให้ถามคสช
อ๋อมองว่าอย่างนั้นนะคะ
อ้าววันนี้เนี่ย ต้องยอมรับโครงสร้างนี้
ค่ะ
ถ้าเราไม่ยอมรับโครงสร้างนะฮะ มันก็เท่ากับว่า ถ้าไม่ยอมรับโครงสร้างนะก็เท่ากับว่าเราเนี่ย จินตนาการเอาเองโครงสร้างก็คือว่ามีคสช
ค่ะ
มีรัฐบาลมีสนช มีสปช มีสภาล่าง
ค่ะ
มีสภายกล่าง นี่มีกรรมการยกล่าง
ค่ะ
ทั้งหมดเนี่ยคสชเป็นต้นน้ำใช่ไหมครับผมเมื่อคสชเป็นต้นน้ำเนี่ย
อืม
มาตราห้าก็คือคสช
อืม
มติของคสชจะเป็นเช่นไรเนี่ย ผมเชื่อว่ามติของสนชเป็นเช่นนั้น
สุดท้ายแล้วนะคะอยากให้คุณลุงสงวนฝากไว้แหมเวลาในรายการเหมือนจะน้อยไปสักนิดนึงนะคะคุณลุงคะอยากให้ฝากสั้นๆค่ะเกี่ยวกับการทำหน้าที่บทบาทหน้าที่ของแต่ละหน่วยงานองค์กรในขณะนี้เพื่อที่จะนำพาประเทศไปสู่ปลายทางนั่นก็คือความปรองดองแล้วก็เดินหน้าต่อไปได้ควรจะ วางบทบาทของตนอย่างไรสำหรับองค์กรต่างๆ
มีสองเรื่องท่านครับเรื่องที่หนึ่ง
ค่ะ
ยอมรับให้คนที่มีความเห็นทางการเมืองต่างกันอยู่ในสังคมเดียวกันได้ไหม อันนี้เรื่องที่หนึ่ง ถ้าได้ ถ้าวิธีคิดเป็นเรื่องนี้ว่าได้ถ้าตอบว่าได้ปุ๊บเนี่ยวิธีการที่กำหนดมาก็จะเป็นอีกอย่าง ถ้าไม่ได้วิธีการก็เป็นอีกอย่าง
อืม
เรื่องต่อไปว่า วันนี้เนี่ย จริงๆแล้วประเทศชาติเรามีปัญหาอะไร จริงๆแล้วมีปัญหาอะไร
ค่ะ
ดูดูทั้งหมดของทั้งองค์คาพยพของประเทศจริงๆแล้วปัญหาของเราคืออะไร
ค่ะ
ถ้าหากว่าเรายังไม่รู้ปัญหานั้นน่ะ เรามาคิดเรื่องปฏิรูปเนี่ยมันจะไม่ตรงจุด
อืม
ผมไม่อยากให้เอา อุดมคติหรืออุดมการณ์เนี่ย ซึ่งมันเป็นปรัชญาของแต่ละกลุ่มแต่ละคนเนี่ย
ค่ะ
เป็นข้อเท็จจริงซึ่งแต่ละคนมันไม่เหมือนกันอยู่แล้ว เอาไปแทนที่ความเป็นจริงที่เป็นปัญหาของสังคม
ค่ะ
แล้วมันไม่ได้ทำอะไรไม่ได้เลย
อืม
ผมอยากให้ท่านสรุปว่าขอให้ท่านเริ่มต้นจากปัญหาซึ่งเป็นความเป็นจริงเนี่ยนะ
อืม
เริ่มต้นจากความเป็นจริงของของปัญหาเนี่ยไปสู่การแก้ปัญหาเนี่ย ทำอย่างนี้เท่านั้นนะครับการปฏิรูปประเทศถึงจะเกิดขึ้น
ค่ะ
อย่างอื่นเป็นไปไม่ได้เลยครับ
นั่นเองนะคะชัดเจนค่ะ หมดเวลาแล้วนะคะสำหรับท้องถิ่นไทยในวันนี้นะคะกราบขอบพระคุณค่ะ ท่านสงวนพงษ์มณีอดีตสสจังหวัดลำพูนเป็นอย่างยิ่งกราบขอบพระคุณค่ะ ขอบพระคุณค่ะ ดิฉันนิชนาจำดวงนะคะ ท่านสงวนพงษ์มณีค่ะ และทีมงานรายการท้องถิ่นไทยลาคุณผู้ชมไปก่อนนะคะ พบกันได้ใหม่ในวันเสาร์หน้านะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ